สวัสดีครับ หลังจากคลิปที่ก่อนนะครับ ก็แนะนำเรื่องของ นาฬิกาติดตามเด็กนะครับ หรือว่านาฬิกาการเด็กหายไปนะครับ ก็มีคน ถามว่าวิธีแล้วใช้งานหรือตั้งนาฬิกายังไง ใช้งานตามตัวยังไงนะครับ ก็เราต้องใช้คู่กับแอปพลิเคชันนะครับ ที่ชื่อว่า C Tracker เดี๋ยวให้ดูนะฮะ C Tracker ก็มีทั้งใน App Store แล้วก็ใน Google Play นะครับ เข้าไปที่ App Store นะครับ ก็ พิมพ์คำว่า SC นะครับ แล้วก็ Tracker โอ้ย Tracker 2หลังจากนั้นก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ก็เปิดมาถ้าลงดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิดขึ้นมา เขาก็จะให้ลงทะเบียนนะครับ ก็ตั้งชื่อ password อะไรเรียบร้อยนะครับ ตั้งเรียบร้อย ใช้อีเมลของอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็กดตั้ง password ขึ้นมาเอง หลังจากนั้น ก่อนที่เราจะใช้นะครับ เราก็ต้องไป add ก็คือ add ตัวนาฬิกาตัวนี้ขึ้นมาโดยปกติแล้ว มันจะมีอยู่ในตัวเครื่องนะครับ บางที มีทั้งอยู่ทั้งด้านหลังก็มีนะฮะ ด้านหลังนี้ก็มี กดสแกนจากด้านหลังหรือว่า สแกนจากตัวเครื่องก็ได้นะครับ เราก็จะได้นี้ฮะ ได้พอแล้วเราก็ตั้งชื่อลูกของเรานะครับ ลูกชื่ออะไรก็ตั้งเข้าไปครับ แล้วก็กดเสร็จสิ้นก็จะได้ขึ้นมา แล้วก็กดโอเคไปนะฮะ นี่ของผมตั้งเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาดูวิธีการใช้